ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปขึ้นสะพานลอยบันไดเลื่อนระบบไฟฟ้าที่หน้าโรงพยาบาลสงขลากันครับทางไปเกาะยอโอ้โหบายอย่างแรงไม่ต้องเดินแล้วครับมีบันไดเลื่อนระบบไฟฟ้ามีลิฟต์ให้ด้วยจะคนธรรมดาหรือว่าคนพิการหรือว่าคนที่ขี้คร้านเดินบายหมดทุกคนครับทางอบจ.สงขลาเขาทุ่มงบ70 ล้านบาทครับสร้างขึ้นมาเพราะว่าโรงพยาบาลสงขลาคนมาเยอะครับรถก็เยอะขับเร็วด้วย แต่ก่อนเป็นสะพานลอยขึ้นลงธรรมดาครับคนขาแข็งไม่พลือแต่คนแก่คนชราคนที่มีปัญหาขาปัญหาข้อปัญหาเข่าลำบากอย่างแรงครับยิ่งคนพิการที่ต้องใช้รถเข็นใช้วีลแชร์นี่ไม่พักขึ้นแต่ว่าตอนนี้เป็นสะพานลอยบันไดเลื่อนไฟฟ้าและก็แถมลิฟต์มาให้ด้วยบายเลยครับ เขาเปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นายไพเจนมากสุวรรณนายกอบจ.สงขลานายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าสงขลามาร่วมกันเปิดอาจารย์พัฒน์วัฒนาทวีก็มาครับมาเจอมาประน้ำพระพุทธมนต์ให้มันบายใจปลอดภัยเข้าไปอีก ทีนี้ใครที่มาโรงพยาบาลสงขลาครับไม่ต้องข้องใจตอนข้ามถนนตอนขึ้นสะพานลอยแล้วครับขึ้นไดเลื่อนขึ้นลิฟต์เลยแต่ก่อนตอนมาโรงพยาบาลแค่เสียวเสียวตัวพอเดินขึ้นพานลอยสูงแค่ตายแอดมิดทางพ้นครับแต่ว่าตอนนี้ไอ้ตอนมาจากบ้านแค่ตายพอได้ขึ้นไดเลื่อนขึ้นพานลอยไฟฟ้า อาการก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นกลับบ้านได้ไม่ตายแล้วครับเดี๋ยวไปฟังเสียงนายกไพเจนกันครับ
ซึ่งโรงพยาบาลสงขลาแต่ละวันเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการนะครับรักษาพยาบาลเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000-2,000 คน บริเวณหน้าโรงพยาบาลตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มี ยานพาหนะสัญจรไปมาเยอะมากเนื่องจากเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 408 นะครับแล้วก็รถที่ผ่านหน้าโรงพยาบาลจะใช้ความเร็วสูงมากว่าคนที่ข้ามไปมานะครับไม่มีความปลอดภัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุคนแก่คนพิการกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะคนที่ใช้รถเข็นนะครับสะพานลอยที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่สะดวกสำหรับผู้สูงอายุคนพิการหรือคนที่ต้องใช้กายอุปกรณ์นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็เลยได้ขออนุญาตกรมทางหลวงแผ่นดินนะครับปรับปรุงสะพานลอยคนข้ามแห่งนี้นะครับให้เป็นสะพานลอยที่ทันสมัยขึ้น มีบันไดเลื่อนไฟฟ้าแล้วก็มีลิฟต์นะครับสามารถบริการให้กับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการโรงพยาบาลซึ่งมาจอดรถฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลคือหน้าวิทยาลัยประมงนี้นะครับให้ข้ามไปมาได้โดยสะดวกและก็ ปลอดภัยช่วยลดอุบัติเหตุและก็ช่วยให้ผู้ที่มาใช้บริการมีความปลอดภัยขึ้นนะครับและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณนายกไพเจนขอบคุณอบจ.สงขลามากนะครับที่จัดงบก้อนใหญ่70 ล้านมาสร้างสะพานลอยบันไดเลื่อนระบบไฟฟ้าและก็มีลิฟต์ให้ด้วยทำให้ชาวบ้านที่มาโรงพยาบาลสงขลา สะดวกสบายมากขึ้นบายอย่างแรงเลยครับ ตอนนี้ถ้ามาโรงพยาบาลสงขลาถ้าไม่ได้ขึ้นสะพานลอยบันไดเลื่อน ระบบไฟฟ้า แสดงว่าท่านยังมาไม่ถึงโรงพยาบาลสงขลาที่ แต่ถ้าจะให้ดีอย่ามาดีกว่าครับ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากอบจ.สงขลาครับ